ผลการดำเนินงานคณะทำงานส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ ภายใต้อนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดหนองบัวลำภู ในปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภู ในฐานะเลขาคณะทำงานส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ ขอสรุปผลการดำเนินงานดังนี้ จากการจัดประชุมคณะทำงานส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคทช ระดับจังหวัดหนองบัวลำภู คณะทำงานได้เข้าแนะนำส่งเสริมสนับสนุน ราษฎรในสองพื้นที่ดังนี้ หนึ่ง พื้นที่ป่าห้วยส้ม และป่าภูผาแดง อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู
สอง
พื้นที่นิคมสร้างตนเองโนนสัง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู โดยส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้ราษฎรที่ได้รับจัดสรรที่ดินทำกิน ภายใต้กรอบดำเนินงาน หก ด้านดังนี้
หนึ่ง
ด้านการพัฒนาที่ดิน และการใช้ประโยชน์ที่ดินบนพื้นฐานข้อมูล สำนักงานพัฒนาที่ดินหนองบัวลำภู สนับสนุนสารปรับปรุงดินกรดโดโลไมต์และเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด โดยสนับสนุนให้แก่ราษฎรทั้งสองพื้นที่ จำนวน ยี่สิบเจ็ด ราย งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์
สอง
ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ และการพัฒนาปัจจัยพื้นฐาน
หนึ่ง
สำนักงานทรัพยากรน้ำที่ สาม อุดรธานี สนับสนุนโครงการก่อสร้างระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ สนับสนุนบ้านสีภูทอง หมู่ที่ สิบห้า ตำบลโนนสะอาด อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู งบประมาณทั้งสิ้น สองล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท โดยราษฎรในพื้นที่ได้รับประโยชน์การใช้น้ำต่อการเกษตร พื้นที่ หกสิบ ไร่ และสาธารณูปโภค สามสิบ ครัวเรือน
สอง
สำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลเขต สี่ ขอนแก่น จะดำเนินการเสนอแผนของงบประมาณ โครงการพัฒนาน้ำบาดาล เพื่อการเกษตรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ พื้นที่ หกสิบ ไร่ พื้นที่ป่าห้วยส้ม และป่าภูผาแดง บ้านสีภูทอง หมู่ที่ สิบห้า ตำบลโนนสะอาด อำเภอศรีบุญเรือง งบประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อย บาท โดยจะมีการดำเนินการเป็นแผนระยะกลางปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อให้ราษฎรในพื้นที่ใช้น้ำในการเกษตร และสาธารณูปโภคในครัวเรือน
สาม
นิคมสร้างตนเองโนนสัง ดำเนินการจัดกิจกรรมประชุมกลุ่มประจำเดือน เพื่อติดตามการออมเงินของราษฎรในพื้นที่ ที่จัดตั้งเป็นกลุ่มส่งเสริมการออม ร่วมวางแผนดำเนินงานของราษฎร และจัดเวทีจุดประกายความคิดการขับเคลื่อนพื้นที่คทชสู่ บี ซี จี โดยจัดเวทีบูรณาการให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวคิด บี ซี จี และการจัดทำแนวทางการขับเคลื่อนงาน บี ซี จี ในพื้นที่จำนวน แปดสิบ ราย งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท
สี่
สำนักงานโครงการชลประทานหนองบัวลำภู ได้ดำเนินการติดตาม สอบถาม เกี่ยวกับการใช้น้ำของราษฎรในพื้นที่นิคมสร้างตนเองโนนสัง จำนวน สามสิบห้า ราย เพื่อตรวจสอบความต้องการน้ำของราษฎรในพื้นที่ และร่วมพิจารณาใช้เป็นข้อมูลจัดทำแผนในการของงบประมาณขุดลอกสน้ำให้ราษฎรมีน้ำใช้ในการเกษตรต่อไป
สาม
ด้านการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ หนึ่ง สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองบัวลำภูได้ดำเนินการจัดอบรมโครงการพัฒนาทักษะเฉพาะของแรงงานอิสระ ยุค สี่จุดศูนย์ เพื่อฝึกอบรมด้านอาชีพให้แก่ราษฎรในพื้นที่ ให้ความรู้ในการยกระดับฝีมือหลักสูตรการแปรรูปเนื้อสัตว์และการตลาดออนไลน์ เป้าหมายจำนวน สี่สิบ ราย งบประมาณทั้งสิ้น สองล้านสามแสนหกหมื่น บาท สอง สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหนองบัวลำภูได้สนับสนุนกิจกรรมฝึกอบรมเกษตรกรหลักสูตรเลี้ยงไข่ไก่ โดยให้ความรู้การจัดการ การสร้างโรงเรือน และการลดต้นทุนของอาหารสัตว์ และสนับสนุนไก่ไข่ให้แก่ราษฎรคนละ สิบห้า ตัว พร้อมอาหารไก่ไข่ และอุปกรณ์ในการเลี้ยงไก่ไข่ ในพื้นที่ป่าห้วยส้ม และป่าภูผาแดง ยี่สิบ ราย งบประมาณทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท สาม สำนักงานเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภู ได้ส่งเสริมเกษตรกรต้นแบบในพื้นที่นิคมสร้างตนเองโนนสัง จำนวน สิบ ราย พร้อมสนับสนุนปัจจัยในการผลิต งบประมาณทั้งสิ้น สามหมื่น บาท สี่ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภู ดำเนินการจัดกิจกรรมประชุมคณะทำงานด้านการส่งเสริม และพัฒนาอาชีพและการตลาด ภายใต้คณะอนุกรรมการส่งเสริม และพัฒนาอาชีพระดับจังหวัด จำนวน สี่ ครั้ง ครั้งละ สี่สิบ ราย เพื่อให้คณะทำงานขับเคลื่อน สนับสนุนราษฎรในพื้นที่ให้มีอาชีพ สร้างรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมไปถึงติดตามเก็บข้อมูลราษฎรใน สอง พื้นที่ เพื่อนำข้อมูลรวบรวมรายงานคณะทำงานในที่ประชุม เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการแนะนำส่งเสริมราษฎรในพื้นที่ในปีงบประมาณถัดไป และรายงานสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติทุกไตรมาสตามที่กำหนด งบประมาณทั้งสิ้น แปดพันสี่ร้อย บาท สี่ ด้านการส่งเสริมการรวมกลุ่ม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภู ได้แนะนำส่งเสริมให้ราษฎรสองพื้นที่ เข้าเป็นสมาชิกสหกรณ์ระดับอำเภอในพื้นที่ เพื่อรับการสนับสนุนจากสหกรณ์ในด้านเงินทุน ด้านส่งเสริมอาชีพ และปัจจัยการผลิตทางด้านการเกษตร ปัจจุบันราษฎรในพื้นที่ป่าห้วยส้ม และป่าภูผาแดง อำเภอศรีบุญเรือง เป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรศรีบุญเรือง จำกัด จำนวน ยี่สิบเอ็ด ราย พื้นที่นิคมสร้างตนเองโนนสัง เป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรโนนสังจำกัด จำนวน สิบเจ็ด ราย และสหกรณ์การเกษตรกุดดู่ จำกัด จำนวน เจ็ด ราย ห้า ด้านการสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร จังหวัดหนองบัวลำภู ดำเนินการจัดอบรมโครงการพัฒนาความรู้ด้านการเงินและดิจิทัล ในพื้นที่นิคมสร้างตนเองโนนสัง เป้าหมาย สามสิบ ราย เพื่อพัฒนาความรู้ให้แก่ราษฎรในพื้นที่ ให้มีความรู้ด้านการวางแผนการเงินให้สอดคล้องกับการดำรงชีวิต และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
หก
ด้านการส่งเสริมการจัดทำบัญชีครัวเรือน สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์หนองบัวลำภู ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการสอนและแนะนำ การจัดทำบัญชีครัวเรือน บัญชีต้นทุนประกอบอาชีพ สอง พื้นที่ จำนวน สี่สิบห้า ราย เพื่อให้ราษฎรในพื้นที่สามารถจัดทำบัญชีครัวเรือนได้ รู้รายรับรายจ่าย และวางแผนการเงินการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จากการเข้าแนะนำส่งเสริม สนับสนุนราษฎรทั้งสองพื้นที่ของคณะทำงานส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ ภายใต้อนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดหนองบัวลำภู ในปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้ราษฎรทั้งสองพื้นที่ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น มีพื้นที่ในการเพาะปลูก มีแหล่งน้ำใช้ในการเกษตรมากขึ้น มีความรู้เกี่ยวกับการเกษตร การวางแผนด้านการเงิน การจัดทำบัญชีครัวเรือน และมีอาชีพที่ทำให้ราษฎรมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนสืบไป